ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพ
โล โค วินัสตุมาเต ภวันตุอันตรายโย สุขี ทิกาย ภวะอภิวันธนาสิริสนิจังวุธามปัญจายโน จันตารโอ
ธัมมา
วันทันติอายุวันโน
สุขั
ง ภาลังอัคคโต เวปัสสนานังอาคันธรรมังวิชาน อาเค พุทเทปัสสนานังทักขินายเยอนุตตเร อาเค ธรรมเม
ปัสส
นานังวิราโคปัสเมสุเข อาเคสังเค ปัสสัน นามปุญญาเขเต อนุตตเร อาคัสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญัง
ภวั
ทติอาคังอายุจวันโนจยโสเกติสุขังพลังอาคาสทาตาเม
ทา
เวอาคธรรมสมาหิโตเทวพุทโตมโนโสวาอาคัม
ปัต
ตัวปโมทติติอายุวัฏโกธนวัน
ตโกสิริวัตโกยสวัต พลวัตโกวันนวัตโกสุขวัต
โก โหนตุสัมพันธานทุกขโลกพยาเวลา กาสันตุจุมปันทวาอเนกาอันตรายาภิวินาน
สัน
ตุจเตชะสานชยเสนทิทนังลาภังโส เทมภะขยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวเทียจยสวานสัตวานสา โยจะเชียวเสนเทียมภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังราคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสตาโสเทียมภวัน
ตุเต
ภวันตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพธัมมา
นุภาเวนัสทธาโสติ
ภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปเรา จะได้ แผ่เมตตาแล้วก็น้อมอุทิศบุญกุศล แล้ววันนี้ก็น้อมอุทิศบุญกุศลเป็นพิเศษแด่ พ่อหลวงของเราด้วยเนาะ เบื้องแรกก็ อุทิศทั่วๆไปก่อนสุดท้ายเราจะได้น้อมอุทิศใหญ่ให้ท่านอีกทีหนึ่ง ก็ขอให้ว่าตามข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอแผ่เมตตา
ขอแผ่เมตตา
ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มีมนุษย์
มีมนุษย์
สมุททเทวดา
สมุททเทวดา
ภูมัทธเทวดา
ภูมิมัทธเทวดา
รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
อารักขเทวดา
อารักขเทวดา
อากาสัทธเทวดา
อากาสัทธเทวดา
เทวดาที่รักษาบ้าน
เทวดาที่รักษาบ้าน
เทวดาที่รักษาเมือง
เทวดาที่รักษาเมือง
เทวดาที่รักษาวัดวาศาสนา
เทวดาที่รักษาวัดวาศาสนา
และเทวดาที่รักษาศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังแห่งนี้
และเทวดาที่รักษาศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเรนังแห่งนี้
สัมมาเทวดา
สัมมาเทวดา
มิจฉาเทวดาทั้งหลาย
มิจฉาเทวดาทั้งหลาย
ตลอดถึงเปรตทั้งหลาย
ตลอดถึงเปรตทั้งหลาย
เดรัจฉานทั้งหลาย
เดรัจฉานทั้งหลาย
ที่อยู่ใกล้ตัวข้าพเจ้าก็ดี
ที่อยู่ใกล้ตัวข้าพเจ้าก็ดี
ที่อยู่ไกลตัวข้าพเจ้าก็ดี
ที่อยู่ไกลตัวข้าพเจ้าก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงอยู่ร่วมกัน
จงอยู่ร่วมกัน
ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข
ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ทีนี้น้อมอุทิศบุญกุศลทั่วไปก่อนนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมอุทิศบุญกุศล
ขอน้อมอุทิศบุญกุศล
ที่ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้
ที่ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้
มีบุญกุศล
มีบุญกุศล
ที่เกิดจากการให้ทานก็ด
ที่เกิดจากการให้ทานก็ดี
ี รักษาศีลก็ดี
รักษาศีลก็ดี
ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ด
ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ดี
ี ได้แผ่เมตตาก็ด
ได้แผ่เมตตาก็ดี
ี ไปยังแด่บิดามารดา
แก่มิยา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มีมนุษย์
มีมนุษย์
สมุททเทวดา
สมุททเทวดา
ภูมิมัทธเทวดา
ภูมิมัทธเทวดา
รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
อารักขเทวดา
อารักขเทวดา
อากาสัตถเทวดา
อากาสัตถเทวดา
เทวดาที่รักษาบ้าน
เทวดาที่รักษาบ้าน
เทวดาที่รักษาเมือง
เทวดาที่รักษาเมือง
เทวดาที่รักษาวัดวาศาสนา
เทวดาที่รักษาวัดวาศาสนา
และเทวดาที่รักษาศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังแห่งนี้
และเทวดาที่รักษาศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเรนังแห่งนี้
สัมมาเทวดา
สัมมาเทวดา
มิจฉาเทวดาทั้งหลาย
มิจฉาเทวดาทั้งหลาย
ตลอดถึงเปรตทั้งหลาย
ตลอดถึงเปรตทั้งหลาย
เดรัจฉานทั้งหลาย
เดรัจฉานทั้งหลาย
ที่อยู่ใกล้ตัวข้าพเจ้าก็ด
ที่อยู่ใกล้ตัวข้าพเจ้าก็ดี
ี ที่อยู่ไกลตัวข้าพเจ้าก็ดี
ที่อยู่ไกลตัวข้าพเจ้าก็ดี
เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น
เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ได้รับรู้แล้ว
ได้รับรู้แล้ว
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ในส่วนแห่งบุญกุศ ล
ในส่วนแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
หากท่านทั้งหลายเหล่านั้น
หากท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ได้ถึงทุกข์
ได้ถึงทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
หากท่านทั้งหลายเหล่านั้น
หากท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ประสบสุข
ประสบสุข
ก็ขอให้มีความสุข
ก็ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ท่านทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
เป็นนิสัยตามส่ง
เป็นนิสัยตามทรง
ให้เกิดปัญญาญาณ
ให้เกิดปัญญาญาณ
ทั้งชาตินี้
ทั้งชาตินี้
และชาติหน้า
และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ตราบใด
ตราบใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยังต้องเวียนว่าย
ยังต้องเวียนว่าย
ตายเกิด
ตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
ชื่อว่าความอดอยาก
ชื่อว่าความอดอยาก
ชื่อว่าความลำบาก
ชื่อว่าความลำบาก
ชื่อว่าความขาดแคลนใดๆ
ชื่อว่าความขาดแคลนใดๆ
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งในปัจจุบันภพนี้
ทั้งในปัจจุบันภพนี้
และอนาคตภพ
และอนาคตภพ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยังต้องเกิดนั้นๆเทิน
ยังต้องเกิดนั้นๆเถิดสาธุ
สาธุพร้อมสา ธ
ุ
สาธ
สาธุุ
สาธ
สาธุ
ุ